สวัสดีค่ะจ้าสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องญาญ่าจินตหรา FAMILY นะคะ วันนี้ก็มาตัดอ้อยอีกเนาะไหนคุณตาว่าคุณตา สวัสดีครับนะคะ แม่ก็พาแม่น้องบีทนะคะ แบ่งปันนะคะ แบ่งปันนะคะ แม่น้องบีทนะคะ พาน้องมาตัดนะคะ มาตัดอ้อยนะคะ แบ่งปันนะคะ ตัดอ้อยไปให้แม่ ทองเงินแล้วก็ น้องตุนบอก ทางน้องตุนบอกแม่ควาน ตุนทองนะคะ ตุนทองนะคะ กับแม่กองเงินแบ่งปันเนาะอันนี้นะคะ สวนอ้อยสวยไหมคะ อ้อยของคุณยายนะคะ อ้อยของแม่ควานซื้อไว้นะคะ2 ไร่นะคะ2 ไร่นะคะ 8,000 คะแนนเนาะก็ขอบคุณมากๆเลย คุณพ่อคุณแม่ FC ที่เมตตาอุดหนุนผลไม้ สวนอ้อยนะคะ ก็สวนอ้อยนี้นะคะ ผ่อนได้นะคะ <laughs> คุณยายโชคดีหน่อยเนาะคุณยายคิดดีทำดีนะคะ สิ่งดีๆก็ตอบแทนคุณยายเนาะคุณยายก็เอาไปให้แล้ว เอาไปให้อีกวันนี้ก็1,000 คะแนนนะคะเป็น 5,000เนาะเป็น5 6 7 8เหลือ 3,000 คะแนนเนาะซึ่งคุณยายเองก็จะขายผลไม้นะคะ ขายผลไม้แล้วก็ผ่อนนะคะ โชคดีมากนะคะที่ท่านเมตตาให้คุณยายช่วงน้องช้างตกงานนะคะ ให้อ้อยสวยๆนะคะ2 ไร่นะคะงามๆนะคะ อันนี้ก็แบ่งปันนะคะ แบ่งปันนะคะ น้องบีทด้วยนะคะ พามาตัดซึ่งก็ น้องบีทนี่ก็ไม่มีพ่อเนาะขับรถก็ไม่เป็นนะคะ ก็มาแบ่งปันเนาะดูอ้อยสวยๆนะคะ แบ่งปันให้น้อง ได้ไปให้คุณแม่ กองเงินตุ้มทองได้รับประทานด้วยเนาะ นี่นะคะ <laughs> ถึงจะแดดร้อนเราไม่กลัวนะคะขอให้น้องช้างได้รับประทานอ้อยเนาะ ให้น้องช้างได้รับประทานอ้อยนะคะ คือความสุขของพวกเราชาวช้างนะคะ นี่นะคะ น้องสะใภ้เนาะซึ่งน้องชายก็ได้เสียชีวิตนานแล้วเนาะต้องสู้นะคะเลี้ยงปู่ด้วยเนาะเลี้ยงลูกด้วยเนาะ ซึ่งน้องลูลูลูกน้องชายน้องบิ๊กนี่ก็ออกกล้องไม่ได้เนาะอายุ12 ปีเนาะ ก็เดี๋ยว ก็จะรอมัดแล้วก็ เบรกขึ้นรถ <laughs> กับน้องมุกนะคะ <laughs> สู้ๆนะพวกเราชาวช้างก็แดดร้อนมากเลยนะคะนะตอนนี้แดดร้อนนะคะแดดร้อนก็ไม่หวั่นนะคะ ไม่ใช่อุปสรรคเลยนะคะ ไม่ใช่อุปสรรคของพวกเราชาวช้างเลยนะคะ เราสู้เพื่อน้องช้างได้นะคะ มาตัดนะคะ ตัดทุกวันนะคะ ตัดให้น้องได้ทานทุกวันเนาะ ก็นำอ้อยตรงนี้นะคะ ไปขายนำคะแนนแล้วก็ มาให้เจ้าของอ้อยเนาะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านเลย ที่เมตตาอุดหนุนผลไม้อุดหนุนอ้อย เพื่อสวนอ้อยแปลงนี้นะคะ ก็จ่ายไปแล้ว 5,000 คะแนนเนาะ ก็2 ไร่นะคะ 10,000 ต่อท่านได้ 8,000 คะแนนถือว่าดีนะคะ ช่วงนี้อ้อยหายากเนาะ เป็นบุญบารมีของเด็กๆนะคะ น้องช้างนะคะ <laughs> ก็ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่ FC นะคะ ที่เมตตาอุดหนุนผลไม้นะคะ ส่งคะแนนมาให้เพื่อสวนอ้อยสวนนี้นะคะ ตอนนี้ก็จ่ายไปแล้ว 5,000 คะแนน วันนี้เอาไปจ่ายอีก 1,000 เนาะ เป็น 5,000 6 7 8เหลืออีก 3,000 เนาะก็จะขายเก็บทีละนิดละหน่อยนะคะผ่อนเจ้าของอ้อยนะคะ ดีใจมากเลยนะคะ ซึ่งแดดก็ร้อนด้วยเนาะวันนี้แบ่งปันนะคะ แม่น้องบีทนะคะ แม่กองเงินนะคะ แม่ตุ้มทองนะคะ แบ่งปัน ให้แบ่งอ้อยให้มาตัด เอาไปให้เอาไปทำขายเพื่อเป็นทุนทำบ้านนะคะ เป็นทุนทำบ้านให้น้องช้างได้อยู่เนาะแบ่งปันนะคะนี่นะคะ คุณยายก็แบ่งปันด้วยนะคะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านเลยที่อุดหนุนผลไม้ให้น้องช้างได้รับประทานเพื่อ สวนอ้อยนะคะ เพื่อ มาให้เจ้าของอ้อยเนาะนำคะแนนมาให้เจ้าของอ้อยนะคะ นี่ก็2 ไร่เนาะ สวยนะคะ สวยนะคะ นี่นะกำลังรับประทานเลย ซึ่งน้องๆได้รับประทานก็อิ่มบุญไปกับคุณพ่อคุณแม่ FC นะคะ ที่เมตตา อุดหนุนผลไม้เพื่อสวนอ้อยสวนนี้นะคะ2 ไร่นะคะ2 ไร่นะคะ นี่นะคะ คุณตาของเรา ตาบุญมานะคะ ฝนจะตกแดดไม่ออกไม่หวั่นนะคะ ไม่หวั่นเลยนะคะ เพื่อน้องช้างนะคะ เป็นความสุขของเราด้วยเนาะถ้าไม่มีหญ้าไม่มีอ้อยนี่นะคะ มันเป็นความทุกข์ของ พวกเราควานช้างที่ดูแลน้องนะ ซึ่งมีอ้อยอยู่นี่ก็มีความสุขมากมากเลยนะคะ ได้ตัดได้ให้น้องได้รับประทานนะคะ เพราะนะคะเพราะความเมตตาของท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่เมตตานะคะ เมตตาส่งคะแนนมาอุดหนุนผลไม้น้องทุกวันทุกวันนะคะ ขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะ นี่เห็นไหมความดีของคุณยายนะคะ คุณพ่อคุณแม่ FC ก็เมตตาทำดีได้ดีนะคะ สิ่งที่ดีก็เข้ามาในชีวิตเราเนาะวันนี้ก็ คุณยายแม่ควานก็ จะขอจบคลิปนะคะ ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากด้วยนะคะ ช่องญาญ่าจินตหรา FAMILY นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ